เอาละครับผม สวัสดีทุกท่านจะรับสู่ Little Nightmare หรือเกมที่มีภาษาไทยว่า ตัวเล็กแม่อยู่ไหน ทำไมเหรอ ก็ Little Nightmare <coughs> นะครับ Setting เกมเถอะ หลังที่มุกแป๊กมามาก Save One Slot ภาค 2กำลังบูมแต่ผมกลับมาเล่นภาค 1 เพราะว่า งบมีแค่นี้ เป็นพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับ เราจะมาเล่นเกมกันนะครับ เกมเป็นของ Bandai Namco นะครับ มันเคยแจกเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้รับ เป็นไงล่ะ เรื่องราวเล่าถึง Nightmare ยัง เฮ้ย เอ้า เราเป็นเด็กตัวเล็กๆ เล็กมาก เล็กแค่ไหนอะ เล็กเท่าฟ้า ฮะ อะไรเล็กเท่าฟ้า ซ้ายขวาหน้าหลังเดินครับ S W กระโดดได้ด้วย Q E F ยังกดไม่ได้นะครับ มา ตามเนื้อเรื่องให้เราเดินไปทางนี้ เขาบอกเกมเป็นคล้ายๆ Limbo ครับ แต่ Limbo ผมไม่เคยเล่นแต่เคยเห็นนะคล้ายๆได้ผมเจอเหยียบข้ามได้ไปทางนี้ใช่ไหม มีเสียง ไม่ครับไม่ต่ออันนี้ได้เลย อ๋อกด F นี่ไง จุดไฟ โอ้โห กว่าจะเปิดได้หมดไปครึ่งวันพระเจ้าช่วยกูไว้ตากแห้ง control เข้าไปสิลูก มาครับ ตามทอ อ้าว มีไฟ เราก็เพิ่งรู้เราเป็นคนมวยไฟ ไม่ใช่คนหมดไฟ ตรงนี้ข้างบนขึ้นได้ใช่ไหม ขึ้นไม่ได้ก็ได้ ขึ้นตรงนี้ก็ได้ เราจะไม่กลัวครับ เรามีไฟ อุ๊ย เจอน้ำ ลงล่างได้หรือไม่ แน่ยัง ไปครับ ไปตามทาง ผมไม่รู้ว่าเกมนี้ checkpoint เป็นไง ใช่ไหม เราจะรู้ไงว่าเราต้องเล่นพอแล้วหรือยังไม่พอ จิ๊อันแน่ ตรงนี้กดได้หรือไม่ กดได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ข้างหน้าก็สุดสิ้นสุดทางแล้ว มีตรงบันไดอย่างเดียว ไม่เกมนี้น้องตัวเล็กมากอะ่ะ คือผมไม่ทิ้ง Final นะครับ คุณผู้ชมครับ คือแบบ เขาเรียกว่ามาหาเกมอื่นก่อนเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวจะเบื่อ Final กัน นี่ก็เปิดได้ปะวะ เปิดได้สินะ งั้นเราก็ต้องขยับออกมา อึ๊บ ไว้ก่อน เปิดไม่เป็นอะเขินจัง เอาละครับ ตรงนี้เปิดอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าใช่นะ เปิดตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ คุณผู้ชมครับ ผมเปิดไม่ได้เลยสักอันน่ะ เราเล่นเป็นบัวเนี่ย อันนี้ก็เปิดไม่ได้เนี่ย เลื่อนก็ไม่ได้ ซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่ได้เลยครับ ประตูใหญ่ก็ไม่ได้ จะโทษกันนะ ที่เอารูปปั้นเจ๊คนนั้นไปทิ้งที่ไหนไม่รู้อะ เล่นไปก่อนครับ แล้วให้กลับมาทำ puzzle ต่อ ขึ้นโซฟาได้ว่ะ ลงหม้อ ลงหม้อเพิ่มแต้มอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่ได้ โดนน้ำ จุดไฟได้ไหม เอ้า อ๋อ มีลื่นนะ มีลื่น มีลื่นหมูสับ แล้วมันมีเหลือง อันนี้มันมีโซฟาข้างบนเหรอ โคตรไม่มีแรง ดันอะไรก็ไม่ได้ แย่มาก ไม่ได้ครับ ข้างบนก็ขึ้นไม่ได้ ถ้าขึ้นตรงนี้ได้ อ้าว ยังไม่ถูก ขึ้นไปอีกเพื่อน สุดยอดครับ <coughs> ถึงตรงนี้แล้ว ชู่ไปทำอะไรได้ ไปเผามา เฮ้ยเดี๋ยว คนผูกคอหรือว่าเป็นตุ๊กตากันแน่เนี่ย โยนของอย่างนี้เลยโคตรสน อาจจะขึ้นไปดูเท้าข้างบนได้ครับ ขึ้นตรงไหนนะ ขึ้นตรงนี้ สุดยอด ใจเย็นนะทุกคน เราต้องใจเย็นๆ ลากเก้าอี้ด้วยโคตรซน ถึงหยิบเท้าเขาไม่ได้เหรอ เห็นจุดหมายรัก ลากเก้าอี้ต้องลากไปที่แห่งหนใด นั่นไง ขอบคุณสำหรับเก้าอี้นะครับ รู้สึกว่ามีทิชชู่ด้วยนะ ลากใหม่เข้าไปอีก ได้แค่นี้เหรอ ก็ยังง่าย ตรงนี้ แล้วเหมือนเป็นเด็กน้อยในบ้านยักษ์ยังไม่รู้เลย ใช่ไหม ไม่มีอะไรข้างบนให้กดด้วย ผมเห็นเนี่ย ไอ้เนี่ย กดไม่ได้ หรือว่าเราตัวสั้นไป ไม่น่าใช่ โอ้โห มีเดินหนืดด้วย ต้องระวังนะครับ มันมีเดินหนืด นี่คืออะไร มีตู้เย็น อ๋อ มาตั้งนานอยู่นี่นี่เอง ไอ้เจ้ารูน้อย ไอ้เจ้ารูน้อย แล้วเราก็กดจุดไฟ เฮ้ยเดี๋ยว เปิดได้แล้วครับโอ้โหเราจะเปิดมาเป็นชั่วโมง เราก็หาเถอะว่ามันเปิดอย่างไรเอ้ยมีรองเท้า เก็บได้ไหมรองเท้าข้างใน เมื่อกี้มีคนแค่มาแล้วนะครับ ไปข้างบนก่อน ผมหลงไปอยู่ที่ไหนตั้งนาน บอกจริงว่าหลงทางเหรอใช่ เฮ้ยนี่คืออะไร เฮ้ย แอะ โดนปิงกัดตายด้วย ระวังปิง เฮ้ยเลยพวกกระโดดมา มีไฟไหมเราไม่ใช่อันนี้กดได้ใช่ไหม มันต้องกดได้แน่นอนนะครับ มันต้องกดได้แน่นอน แต่ถ้ามีหมอเรานูนนี่ ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ก็ไม่ได้ หนีหนีหนีอุ้ยน่ารังเกียจเหลือเกินไอ้เจ้าโอ้โห โอ้ปิงเยอะมาก ปิงเยอะเซิร์ฟเวอร์ล่มเลย นี่มันคนละปิงฮาอีกแล้ว ตรงนี้ผ่านอย่างไวฮะตรงนี้เป็นด่านที่ง่ายได้ คุณผู้ชมครับเห็นปิงข้างหน้าไหมฮะ แล้วไปใน1 2 3 4ไม่โดนว่ะ หยุดขำได้จริงเลยคนนี้โอ้ อ๋อมันดึง ดึงไม้ได้ก็ไม่บอกแหมบ้า โอ้ my god นี่มันด่านใหญ่มาก ตรงนี้มีไม้ มีหรือไม่ เฮ้ยไอคนแคสนี่มันเป็นคนยังไงวะ คนแบบว่าอุ๊ โดนปิงกัดตายอีกแล้ว เซิร์ฟเวอร์ล่มครับปิงเยอะฮะตรงนี้ มีความที่เป็นปิงเยอะมาก เอ้า ต้องมาเกิดข้างล่างอย่างนี้เหรอ โอ้เยอะเนาะ มาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาเลยไอ้หนุ่มเมืองกรุงมา นี่ stealth ปิงว่ะ ไม่โดนครับจังหวะนี้ยังไงครับไม่โดนครับ วิ่งผ่านไปได้1 step รอดจากปิงครับ รอดจากสถานที่ปิงเยอะมาก อะ ถ้าเรารอดแบบนี้เราต้องไปโดนปิงกัดนะ จำไว้ว่าปิงกัด มันเริ่มมีความ เอ๊ะใบไม้เสียง หุ้ย มันจะวิ่งมาทำไมเนี่ย ให้ถังขยับได้นะ ขยับได้อยู่ ส่วนตรงนี้ไม่สามารถขยับได้ ค่อยเดินนะครับค่อยเดินอย่างช้าๆและชาญฉลาด อุ้ย อ๋อกดเดินเฉยๆไม่ต้องกระโดด กระเต้น ใดๆก็ตามอุ๊ เสียงเตะกระป๋อง ป้อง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  ทางนี้ไม่มีทางแล้วข้างหน้ามีอะไรหรือไม่ บอกเลยว่าเสียวมาก ไม่มีพลาดครับไม่มีพลาด อะไรจะโป๊ะหน้าเรานั่นแหละครับ ใช่ไหมเดินเดินได้โดนคือตาย ขวาร้ายซ้ายดีไปทางขวาซ้ายนี่ไง แต่หมุนไปเรื่อยอ๋อหมุนแบบเกลียวเข้าใจนะ2 3 4แล้วไงต่อครับ เดี๋ยวนะ ใจเย็นใจเย็นทุกคน 1 2แล้วเขาจบยังไง ไปถามหาแสงสว่างกัน นั่นก็คือ สุดยอดไปเลยครับ กว่าจะผ่านนะฮะไปเจอใหม่ part หน้าตรงนี้ไม่ได้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับ ตัวเล็กแม่ไปไหน Little Nightmares นะครับไปเจอใหม่ part 2สำหรับนี้แจ้งผมชิงไปครับผม